ใส่ก็เป็นจังได
เอาพวง
อ๋อเนื้อหลายๆ โอ้ปลาพวงที่เขาเอิ้น โอ้กำลังหู เนื้อมันอันนี้เนาะเนื้อมันหวาน เนื้อมันหลายพี่น้อง ปลาพวงติ ปลาพวง
ถึงแหถึงที่เนาะ สู่ขาดใจเลยเหรอโอ้ยตัวนี้มันใหญ่คักทุนน่ะ
บูปลาพวงน่ะ เอาไปเฮ็ดแกงกะทิกะสิแซ่บอยู่เนาะ
ปิ้งแล้วนี่
ติ ปิ้งติ
แมนหวานแหเอา
วานโลดแล้วอาจารย์
แมน
แม่นอยู่
แมนเอายังข่อยสำบาย
ไหวได้คันลงยางอีกบ่มีแห้งกันเด้อบัด
ขาอ่อนพักกันสอน เอาแหสอนเอาเด้อ
แต่ยางขึ้นสาก็สิบ่ไหวแล้วว่างั้น
เอาแหสอนเด้อนี่
เออ
เอาแหสอนเอา
ผู้ยางหนาบ่มีแห้งก็ยางไว้ให้
อะไรว่าบ่มีแฮงติ
เบิดเลย
ไม่คิดถึงผู้เฒ่าเลย
เบิดเลยM150ข่อยเบิดละ
รีดบ่ โอ้เด่นดงดวงดงดวง อุ้ย
น้ำรวมหางอย่าง
โอ้โตมันใหญ่เนาะ โตมันใหญ่ดี
เร็วอ่ะ
บ่มีเถือก มันบ่อยู่ ตามน้ำไหลให้ได้บัว
ปิ้งเบิดเลย
บ่ค่อยถือกเด้อแต่ว่าแซ่บเด้อ
เป็นยังแซ่บ
เดี๋ยวเบิ่งเด็กหน่อยน้ำดีอยู่นี่
เพื่อนก็ไอ้ น่ะเทพว่าแซ่บเด้อปลานี่ลองกินเบิ่งมัน
โอ้ปลาคอใหญ่โอ้ปลาคอใหญ่
ยังบ่ซิว
คอใหญ่ปลาคอใหญ่
โน้นปลาไหลแล้วไปโน้นอยู่กับสา
เพ่นแห
โอ้ลงโตปลาสลอเสเลเต็มอยู่พี่น้อง
ไปกระเตือกหรือมามาเดี๋ยววันนี้ว่าสิเอามาเดี๋ยวว่าหั่น
ตึกแหวเด้อบัด
แหสองเส้นน้อยนั่นพอดีเลยเนี่ย
เสียงอันนั้นแล้วมันพาน้ำแล้ว
อ่ะ ปลาคอใหญ่มีอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ เอ๊บ รู้สึกแกฟังติ
ว่าหันนี่ดินอยู่ตรงได้อยู่หัวทอนตัวใหญ่เติบอยู่
ปลาคอบ่ โอ้ได้ นี่แหเทียนบ่พอ
ว่าเอามาเด้อแหวังหันก็ได้แหสองเส้นเอ็น
สตาร์ทเครื่อง ได้เลย โอ้ไม่ยาลาบแม่ขนาดเป็นน้อยๆก็ยังหนามเต็มอยู่ ปลาคอบ่
ปลากระแยงนี่แหมนี่หัวแดงครึ่งหนวดกาก
เนาะ
เป็นสองเส้นน่ะบ่มึง
โอ้นั่นเด้นั่นเด้ ของ เดี๋ยว
สูบไม่ขึ้นให้ละหัวกะโหลกเขิน
เออ
ของขาตั้ง
โอ้โหโอ้
ของขา
หลายอยู่ตัวนั้น
เตียงเหรออาจารย์เนี่ย ของขาตั้งแยก
โอ้ยมีอันนั้นพวกเศษไม้เนาะ
มันหัวมันบ่ได้มัดปากมันตัว
อู้ ตึกแห
ก่อนครับ
ตึกแหสาวเดียว
โอ้ยบ่ถือบาดหม่องมันบ่ต้อม
เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้อง
กลาง
เบิ่งหน้า ไอ้เบิ่ง ตึกแหสาวเดียวสิหมานบ่
ว่าสิเอามาอยู่ได้สองเส้นก็ได้
เออ ก็บ่มาเนาะ ก็เลยตึกนำกัน บู๊ด ปลากระแยงหัวซ่อนทั้งหลังอยู่ โอ้ย อยากมีหวิงสอนนี่
โอ้ย ว่าสิดังก็บ่ดังนี่ ปู
บู๊ย ต้อม ต้อมก่อน ต้อม ต้อมตีน ต้อมตีน บู๊ย โอ้
หลายก็สอน
โอ้ ของแท้
สอนเลย
เป็นได เป็นได บู๊ย ฮ้อน
หลายก็สอนนี่
บู๊ย หลายก็สอนแม่น โอ้ ตึกแหดีตวละเนาะ
ปล่อยเลย
มันหนักแน่ มันแพ้ อ่านแพ้เหียแม่
เนาะ หมานคักพุ้นน่ะ
มีสองผืนพอดีเลยดอก
บู๊ย
ถ่ายรูป ถ่ายรูป
บู๊ย
คนตึกไม่ได้ถ่าย เราคนไม่ได้ตึกถึงจะได้ถ่าย
<laughs> ได้เลย โอ้ ปลา
โอ้โห กระแยงตัวเนี้ย
ปลาดิ้นดับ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  โอ้โห โอ้ โอ้ อิหยังกัดข่อยบาดนี่ โอ้ย หมดเด้อนี่แนวนี่ โอ้ย ขี้ตม ขี้ตม
ออกเลย ออกเลย เดี๋ยวเกิดนี่ดอก แล้วเดี๋ยวถอย ดิฟิตแห้งเลยนี่
โอ้ ดิ้นคัก
ไว้บ่ได้รอบนี้มีปลากระแยงพร้อมเลยเนี่ย
เด้อ โอ้ย ซ่อนสังหลังอยู่ ปลา ปลากระแยง
สอนปลา
เจ้ ปลาเสียมก็งามๆ นะ ปลาเปียบ
<laughs> น้องเบิ้ง คันว่าแฮง เอ้ย เพิ่นว่าผู้บ่าว <laughs> บ่ได้เกี่ยวกับบ่าวกับเฒ่าเด้อ จังซี่
ปลามันจะขี้ตม โอ้ โอ้ย ดีดแฮงแท้
หันกันเข้ากัน ปลากระแยงนี่
โอ้ปลาไหล โอ้ปลาไหลไงพ่อแจ็คได้เด้อนี่ อู้ นี่ปลานี่แซ่บนะ
คัดใส่จานถ้วยไว้นี่ยาย เอาไปปิ้ง ปลาบักแปบบักเปียบคัดใส่นี่ ไปเล่นพุ่นเลยเพียง
อย่ามาไกลยาย
แม่เฮ็ดเวียกอ่ะ บ่พากันอยู่
บ่ปลานี่เพิ่นกำลังเอามาปล่อยแถวทางเฮาเด้นี่
ปิ้งนี่
กำลังมาปล่อยแถวทางนี้ บัดนี้ มันมีอันตัวใหญ่แม่น้องหมูคือจังปลาทะเลเลยเนาะนี่ ปลาหางแดง โอ้ย บ่ได้ บ่ได้ อ๋อ นี่บ่ เอา จับไป
มา
เอา สิมาส่งยังไงรอบสิอยู่เนี่ย
เลี้ยงไปเลย
ปลาบ่แล้วเป็นแล้วนะดา
บ่ต้องส่งไปเลยอ่ะ
มาเก็บทางพี่โลด
บ่ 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 อย่ายุ่งเอา
เนี่ยมาแน่น้องหมูละ
เฮ็ดเวียกยังไง
มาได้ล่ะ ตัวใหญ่คัก
เอาเรียกใส่ซะสิปี
มันตัวใหญ่เนาะ มันปลาหางแดงไหม
ใกล้สิเบิดละไปอยู่นี่ปลา
บ่ได้อ้วน โซหัวส่วนสังหลังอยู่
เนี่ยใส่เหนียว
อู้
เออ พวกนั้นย่างก็ย่าง ย่างซะก่อนเนาะ เก็บย่างซะก่อน
หัวส่วนสังหลัง
กินมากินมาทำ
แม่น หัวส่วนสังหลังอยู่ ปลามีแต่ปลากระแยง ตึกแหเอาได้อยู่นี่ ตึกแหเอาได้นี่ได้ ปลานี่บ่เอานี่ ปลาสูตร
นี่เอาบ่นี่
ปลาบักแปบให้เขา
เอา
งานก็บักแปบบักเปิดเนาะ
มีหีบก็อย่าเฮ็ดหีบใหญ่แล้วเถอะ ปลาบักแปบตัวน้อยๆก็ได้
ไปใส่ห้องวีหีบไปใส่
จ้ะ
อันนี้ห้างมันเนี่ย
ย่างก็ย่าง มันแซ่บอยู่
ได้
เออ นี่บ่เอา บ่เอา
แม่มันบ่
บ่เอาลูก
บ่รู้เรื่องได้บาดนี่ ไปเล่นนำน้องพร้อม พุ่นน่ะ ปิ๊มมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ปลาบักจาน ปลาบักจาน เออ อันน้องนี่ปลาบักจานตัวใหญ่แท้ ปลาบักจาน ปลาบักแปบ เอาไปตากแดดเดียวยังแซ่บด้วย ปลาบักแปบ โอ้ โอ้โห อากาศก็เริ่มร้อนแล้วพี่น้อง
ปลากะงาม ปลาอีหยังบ่
ผู้ใด
ปลาสลิด ปลาหยังนี่ ปลา
ปลากระเดิด ปลากระเดิด
เออ
ปลากระเดิด
งาม
ปลากระเดิดอันนั้นนางฟ้าตัวแบบนี้ สีขาว ตัวสีขาว งาม แล้วตัวสีดำมันก็ดำ เอาปลาบักแปบมาหลายจ้านี่ โอ้ แต่ปิ้งแต่ปลานี่ก็นั่นเลยนะ
เขายังว่าสิปิ้งปลาบักแปบอย่างเดียวนะ มันหลาย มันมีไผ มีแต่เฮา ของเฮามา จ้อยก็บ่อยู่
โอ้ บ่มา จ้อย
จ้อยพี่ใส่บ่
อยู่เฮียนนั่นแหละ
พี่ปูครับ
คนหลายมันจะมีแต่มีปลาเกียบ
ให้พี่ปูครับ
ไอ้หมูครับมัน อันนั้นก็คัก
ฝ่ามือแล้วก็
ทางมันก็คัก เอาเล่น เล่นน้ำแข็งมันบ่นั่น นั่น เอาอีกแล้ว